<coughs> สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายที่เคารพทุกผู้ทุกคนทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวเหนือใต้อีสานต่างประเทศกับยุโรปเอเชียสหรัฐโอ้ยบรรยากาศมื้อนี้จะแม่นงามหลายพาน้องเหมียวมาเล่นพาน้องเหมียวมาเล่นแล้วก็หดต้นไม้ต้นไหลน้ำค่ะเพื่อนๆค่ะพาน้องเหมียวมาเล่นสวนหลังบ้านก็หดต้นไม้ต้นไหลต้นมะยมชิดต้นอะโวคาโดอันนี้ต้นมะยมชิดอืมแล้วก็น้องโอ้โอ้โอ้แล้วก็น้องเหมียวพาน้องเหมียวมาเล่นน้ำค่ะเพื่อนเพื่อนค่ะพาน้องเหมียวมาย่างหลังบ้านพาน้องเหมียวมาย่างหลังบ้านหดต้นมะยมชิดไว้ค่ะอันนั้นต้นข้าวเหมาใหญ่เด้อค่ะที่น้องเหมียวกำลังไปอยู่ในต้นข้าวเหนียวเหมาใหญ่เด้อค่ะเพื่อนๆค่ะต้นข้าวเหมาใหญ่ก็สิหดไว้คือเก่าหดไว้คือกันเดี๋ยวหดต้นมะเขียบก่อนเพิ่นเกิดมาแล้วดกดกแม่ค่ะทั้งต้นข้าวเหมาต้นมะเขียบดกหลายดกคักดกแน่เลยหดเพิ่นไว้เนาะค่ะเนาะเพิ่นได้น้ำได้เนื้อหดเพิ่นไว้ได้น้ำได้เนื้อหดต้นอะโวคาโดตัวบัดนี้พุ่นน่ะบรรยากาศน้องเหมียวก็อยู่นั่นแม่ไปหดต้นอะโวคาโดก่อนต้นอะโวคาโดต้นย่านางต้นย่านางต้นอะโวคาโดค่ะเพื่อนๆค่ะหดไปต้นอะโวคาโดต้นอะโวคาโดค่ะเพื่อนๆเห็นบ่ต้นอะโวคาโดใส่น้ำเพื่อหลายๆก่อนใส่น้ำต้นอะโวคาโดเพื่อหลายๆก่อนค่ะเพื่อนมักน้ำต้นหนึ่งก็ตุยไปแล้วต้นหนึ่งหน่วยใกล้สิออกแล้วตุยไปแล้วต้นหนึ่งก็ตุยไปแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะมื้อนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนค่ะสวัสดี